Hi Hello สวัสดีครับเอ้ยวันนี้อันดามาเร็วกว่าดิ เดินมาใช่ หนูมาแบบกระทันหันระหว่างรอแม่ วันนี้เพิ่งเสร็จงานค่ะ Hi, good evening. วันนี้สนุกค่ะ Thank you so much. ตอนนี้พี่เขากำลังทุบน้ำแข็งให้ หนูขอบคุณบ้านน้องลูกแก้วด้วยนะคะ มีน้ำมาให้ด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกทุกทุกบ้านที่ส่ง food support มาให้พวกหนูมากๆนะคะ อิ่มแล้วก็มีกำลังในการทำงานเอาไว้ เอโยกำลังจะไปดู EP 7 ไหนใครดู EP 7แล้วบ้าง Yes, of course. Who already watched episode 7? Hands up. พี่อันดาอยู่บริษัทนะคะทุกคน Welcome to our Star Hunter นะคะ <laughs> ยังไม่ได้กลับบ้านค่ะ ตอนนี้หนูกำลังรอแม่มารับ รถติดมาก ไม่อยากเห็นนาวร้องไห้ใช่เด่นเด่นมีน้ำตา มันน่าจะเป็น EP แรกที่มะนาวร้องไห้หรือเปล่าคะ หรือเปล่านะ ลูกแก้วกลับบ้านแล้ว วันนี้เรามาแต่เช้า มะนาวไม่ได้ดู จริงวันพุธหน้าเลยได้ไหม ทุกคนคิดว่าพี่เกียวเปิดประตูมาเจออะไรคะ <laughs> Thank you so much. อุ๊ยหืมฉากทะเลาะกันอันดาแสดงดีมาก ขอบคุณมากค่ะ มันเป็นซีนที่หนูรอคอยการมาของมันมาก เพราะหนู อย่างที่หนูบอกว่ามันเป็นซีนที่หนูอินจนขนาดแบบพี่เขาคัดแล้วหนูปิดประตูออกมานอกห้องหนูยังร้องไห้ต่อ เจอนาวกับเบลค่ะ เอ้ย ใช่หรือเปล่า ใช่เปล่านะ เจอนาวน่าเกลียดดิแน่นอน Hello Hi ใครเป็นพี่ครับ พี่อันดาเป็นพี่ครับ เอาตามความชีวิตจริงใช่ปะอันดาเป็นเพื่อนกับพี่สาวลูกไม้ เอ้ยพี่สาวลูกแก้ว พี่สาวลูกไม้ พี่ลูกไม้ Hi, aku cinta kamu. Hola, 你好 안녕 こんばんは Everyone, you already ate, right? Have dinner, right? Oh, yes, I already have dinner. Can you wait for me? Yeah, I can wait. วันนี้กินไอติมหรือยังคนเก่ง วันนี้ยังไม่ได้กินไอติมเลยค่ะ ฮัลโหลเพิ่งมาครับ Hi ฟิลิปปินส์ Hi ลูกแก้วกลับบ้านแล้วนี่น้องน่าจะเหนื่อยนิดนึง วันนี้เราตั้งแต่เช้าเลย น้องมาเช้าด้วยご飯を食べましたเอโยและนี่คือเสียงของเด็กวัช วันนี้ เรามีไป เดินสาย เอ้ยทุกคนมีใครได้ฟังเราร้องเพลงบ้าง ฮะไหนใครได้ฟังเราร้องเพลงบ้าง ระหว่างแฟน ได้ฟังแล้ว โอ้ยขอบคุณค่ะ Thank you for the heart ดูไม่ทันงาบ ฟัง10 รอบแล้วค่ะ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ วันนี้ เมื่อเช้ามีคนเก้าอี้ค่ะ ความจริงน้องไม่ได้ตัวหนาค่ะทุกคนน็อตมันหลุดอย่าไปแซวน้อง น้องเขิน อันนั้นเล่าให้ฟังอย่างว่า ตอนถ่ายซีนที่พี่เขาต้องขนย้ายเตียง แล้วเขาหนูยังนอนอยู่บนเตียง แล้วพี่เขาจะเอากล้องเข้ามา เขาก็คือดันเตียง แล้วมันก็ปุ๊บ เตียงหัก หนูเตียงร้าว Hi from Indonesia Hi พี่เป็นอะไรพี่เป็นเพื่อนค่ะทุกคน ใช่ ทุกคนได้นอนบ้างไหมเนี่ย ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทำให้พวกเราได้ขึ้นเทรนด์อันดับ2 คน นอนดึกแล้วก็ต้องตื่นเช้าทำงาน ขอบคุณมากๆนะคะ Hi มาเลเซีย พี่ไลฟ์นานไม่นานครับ เฮ้ย เราใส่ช็อปแล้วมันกล้าวใจเหรอ ชอบเหรอ โอ้ยมะนาวทำเกียวร้องไห้ หนูว่ามะนาวก็อาจจะคิดน้อยไป มีแพนด้ากำลังจะมาใช่ เราก็มีแพนด้าเหมือนกันนะคะ เราเป็น มีแพนด้าด้วยกันไหมคะ โอ้ยแต่หนูก็อยากให้ทุกคนพักผ่อนนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แบบ support พวกเราตลอด พี่ลูกแก้วกลับบ้านแล้วกำลังกลับขับรถ บึ้นๆอยู่ Hi thank you so much ไอศครีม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  หนูว่าหนูอยู่กับนุ่นเยอะไม่ได้ <laughs> วันนี้เป็นผู้ประสบภัยอยู่ที่ไหนหรือเปล่า วันนี้ไม่เป็นผู้ประสบภัยนะคะ แต่ว่าถ้าเราประสบภัยจะมาช่วยเราเปล่า หนูทุกคนรู้สึกว่าแก้มหนูออกไหม <laughs> ทุกคนเลี้ยงพวกหนูกินดีอยู่ดี ขอบคุณมากค่ะ Yes, I can see. I think this song is quite suit with the EP7. I will say wait a moment. Not this one. I think this song is suit.
ใส่ผมให้ดูหน่อยนี่ ให้อ้อนหน่อยค่ะเราก็อ้อนไม่ค่อยเก่งด้วยแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนอยู่กับอันดานานๆนะ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะคะ จิ้มแก้มให้หนึ่ง จิ้มแก้มหนึ่ง ฮะ โอ้ ช่วยพี่ Self course yes M almost M or L my size code size เสียใจ ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เรานั้นเลิกกัน นั้นฉันคิดตั้งแต่รู้จักคอสมอไม่เคยนอนดึกไม่เคยนอนเร็วเลยจริงค่ะหนูก็รู้สึกได้ว่าพวกหนูพาทุกคนนอนดึกใช่ไหม แต่ทุกคนต้องรักษาสุขภาพด้วยนะคะโอ้ thank you so much ครับขอบคุณครับคุกกี้ ไม่ไปได้ไหม อย่างนี้เหรอคะ ไม่ไปได้ไหม ไม่ไปวันหนึ่งได้ไหม อยู่กับอันดาได้ไหม ประธานวี่ค่ะตอนนี้จริง ชีวิตแลกชีวิต <laughs> Don't forget to dinner. I already have dinner. Sis already have dinner with ลูกแก้วแล้วค่ะ ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เรานั้นเลิกกัน นั้นฉันคิดว่ามัน ทุกคน พรุ่งนี้เปิดขายบัตรนะคะวันที่10มกราคมใครอยากจะมาดู Final EP ด้วยกันกับพวกเรานักแสดง จากซีรีส์เรื่องพี่วาคะรักหนูได้ไหม มาเจอกันนะคะเพราะหนูอยากเจอมากๆเลย มาเจอใครมาเจอ พรุ่งนี้จองบัตร10 โมงนะครับเจอกันนะครับ รอเจอเลย Waiting to see you guys tomorrow is buying ticket day for final episode fan meet ขอให้ทุกคนกดบัตรได้นะคะ เพียงที่ หนูว่าในห้องนี้มีจิ้งจก เย้ เธอ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นรอยยิ้มให้พวกหนูเหมือนกันสาวคู99ครับ ขอให้ทุกคนได้มาเจอนะเพียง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  ใครไปสอบสู้ๆนะคะ See you next month. Yeah, see ya. Thank you for the cookie ครับ เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณค่ะทุกคน กลัวจิ้งจกไหม ถ้ามันไม่ใกล้หนูก็ไม่กลัวค่ะ What kind of food you wanna eat? โอ้เดวี่จ้า Hey, anyone hi to Davy?
สวัสดีฮะ
ทาน
พี่อันดาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บริษัท อยู่ Star Hunter
อืม เพิ่งขึ้นเหรอพี่
ไหนท่านประธานวันนี้ไปทำอะไรคะ
มาตีกอล์ฟฮะ
เฮ้ยเขาไป drive golf อ่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้ตีเลย
เรามัน มารับพี่หน่อยไม่มีรถกลับบ้านเลยอยากได้คนมารับอ่ะ
นี่ ได้เดี๋ยวขี่รถกอล์ฟไปรับ
เฮ้ย รอนะ พี่เกียว already
ไงบ้าง เหนื่อยไหมวันนี้
go home. Maybe right now you're driving. ทำไมพี่เราฮะ
พี่อันดา แก้วหนูสวยไหม
ก็หรูหรูเลิศเลิศ
ระหว่างหนูกับแก้วใครสวยกว่ากัน
เรามันก็ตัวตึงตัวอันตราย
เป็นไงบ้างคะเมื่อวาน recap หน่อย
เฮ้ย นาวถึงกับเสียน้ำตา เรามันก็ คือความจริงต่อให้เราจะสดใสร่าเริงแต่เราก็มีหัวใจเหมือนกัน
จะบอกว่า ถ้าเกียวไม่รัก ไม่เป็นไรนะ
สู้ๆนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูดามใจพี่เอง
เฮ้ย นึกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูจะไปหาพี่เกียวเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูดามใจพี่เอง
ก็ได้แต่ก็คิวยาวอยู่นะ
ใครหรอใครมาบางอาจ
ก็เยอะอยู่
ใครมา แย่ง
ก็สู้ๆนะ
แล้วน้องเบลล่ะน้องเบล
น้องเบลเขาทำไมอะคะ
น้องเบลเขายังไงเนี่ย
เออ เขาก็มองด้วยสายตามีเลสไน
มิเลสไนก็คือ
ก็คือ
เขาจะยังไงต่อไปคะ
เฮ้ย เราจะ spoil หรือเปล่า
หืมใครพูดไม่มี
นาวพลอยหรือพลอยนาวดีอาจจะเป็น อันวี่ก็ได้นะคะ เฮ้ย
ก็สุดท้ายแล้วเรา นาวเกียวไม่ลงเอยกันนะ
ใช่ ความจริงเราเป็นนาวพลอย
ใช่เป็นนาวพลอย
พลิกเลยหักหลอกเฮ้ยหักหลอกอะหักมุมก็คือวันนั้นที่พี่เกียวเปิดประตูเข้ามาก็คือเจอ นาวกับพี่พลอย
ใช่ เอ้านี่เรา spoil ไปเนี่ย
เอ้ยแย่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เลิกลากเลยอ่ะ
พี่อันดา spoil ได้ยังไงเนี่ย
สงสัยจะแย่ละเดี๋ยวโดนพี่เขา บอกเอ้ยไม่ได้นะน้องแกบทอีกแล้วใช่เราเป็นพวกแบบ
เนี่ย เห็นไหมล่ะพี่ spoil ไปแล้วอ่ะต้องแก้บทละ
ใช่ความจริงก็คือพี่พลอยนั่งโซยส้มตำกับน้องนาว
ต้องเรียกใหม่ละ ต้องเรียกใหม่แบบว่าฮัลโหลพี่หญิงพี่หญิง
ครับ
แก้ถ่ายใหม่ด่วน
ใช่
ถ่ายใหม่ด่วนถ่ายใหม่ด่วน
ก็คือความจริงก็คือห้องนั้นพี่เกียวเปิดมาแล้วก็คือ แบบเรามานั่งโซยส้มตำอยู่ในห้องนอนพี่เกียวก็เลยแบบทำหน้าตกใจไม่พอใจ นิดนึงใช่ไหม
เออ โซอย่างอร่อยกำลังกิน
อะไรใส่ไนกี้เบอร์ 39 40ค่ะ
ข้าวแกงเนาะ
เมื่อเช้าบอกห้องครัวอ๋อพอดีหนูค่อนข้างจะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเดี๋ยวอีกทีนึงบอกคือเปิดมาเป็นห้องเรียนแล้ว
เออ นี่ทุกคนเอ้ยจะบอกว่าหนูกำลังจะไปจะได้คิวตีกอล์ฟละ
เฮ้ยสู้ๆนะเป็นกำลังใจ
เอ้ย เออจะได้ตีแล้วตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วไม่รู้ เพราะว่ากว่าจะได้ตี
ดึกมากแล้วอย่างงี้น้องตีเสร็จกี่โมงเนี่ย
น่าจะเที่ยงคืน
เรื่องนี้เอง
ใช่กำกับเองอยากคู่ใคร